โอเคถ่ายแล้วใช่ไหม โอเคก็สวัสดี พ่อพี่น้องทุกท่านด้วยนะก็อยู่ผมนะวีกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็นะครับอยู่กับ Minecraft Pocket Edition นะครับผมใน เวอร์ชัน 0.11.0 Alpha Build 14 นะครับผมเป็นโทรศัพท์ Oppo R 2001 หรือ Oppo Yoyo นั่นเองนะครับผมเราจะไปเล่น Casting World กันเหมือนเดิมเลยนะครับผม
ดูความผิวยายาตูเร่
ไม่ ก็ต้องขอโทษนะกับความแหลกนะตอนนี้ก็ยังอาจจะแหลกอยู่นะเพราะว่าผมลืมไปตั้งค่ามานะเพราะว่า
นี่
ลบแล้วโหลดใหม่นะฮะไอโปรแกรมอัดนะครับผม แต่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ผิวยายาตูเร่
นี่นะบ้านเราตอน part ที่แล้วนะครับผม เราลืมสร้างบันไดครับพ่อแม่พี่น้องครับ สร้างอันนี้ก่อนดี
หรือว่ากูจะไม่ทำฟูลทีมดีวะ
โอเค อันนี้ก็เป็นเสียงคุณตั้งนะครับผมจากรายการคาร์ดอสทีวีนะครับถ้าได้ยินนะ
จะเล่นสาย ฟูทีมก็ดีนะแต่ว่ามันเล่นกากได้ใช่ไหม
แล้วก็เสียงจาก
ใช่
ใครไม่รู้นะ
แล้วมึงลองเล่นฟูทีมแล้ว
รายการอะไรก็ไม่รู้นะครับ
มึงไปเจอกับทีมแบบแมสซี่เนย์ม่า
แล้วมึงก็พูดดังขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โรนัลโด อะไร นักเตะดังๆทีมเดียวกันมึงก็สู้ไหม
โอเคฮะ วันนี้อยู่กับคุณแกะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าคนเล่นเก่งมันก็เก่ง
เราจะไปอะไรนะ วันนี้เราจะทำฟาร์มนะครับ
เล่นกับคอมไม่ค่อยอยากพากเลยวะ
3ปึ๊บ
คอมอ่ะเนี่ย
รู้สึกว่าไอ้พวกคนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยจะพูดดังกว่าเราอีกนะครับ
นี่ดูความพิ้วของยายาตูเร่
สุดยอด
ดู ปุ๊บ
โอเคฮะฟาร์มสัตว์ผม
กูกันยังเข้าอ๋อ
กะ ว่าจะทำแถวนี้แหละครับ
ดำมืดเลย
โอเค
อย่าดำ
เฮ้ยมันเป็นดาบเขาดาบ
แล้วก็ต้องทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้วางดินหรือเปล่า
ดำกว่า มันดำจนกลายเป็นสนิมแล้ว
ไม่ต้องวางหรอกมั้ง
ดาบคิริโตะเป็นดาบที่โหดมากตีบวกที่40นะ
นะครับ มันไปพูดถึงเรื่องคิริโตะกันได้ยังไงวะ
แล้วก็น่าเสียดาย
ฟาร์มอยู่นะครับก็ต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวก็อัป
ขอย้ายเล่นเกม
ไม่ใช่ย้ายหรอกเคลียร์เกมได้แล้วไง
เกรดนะอัปเกรดใหม่นะครับฟาร์มนะครับ โอเค
เกมนั้นเป็นเกมกากไปแล้วใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงกันหรือเปล่า
มีคนเคลียร์หลายคนยัง
ฮะนี่มันเนี่ยเป็นคนเคลียร์ แล้วทุกคนก็หลุดพ้นจากเกมแห่งมรณะ
option brightness โอเค
คู่กับปูนยังไง
โอ้ซาวลืมเปิด โอ้โหเสียงดังมาก
อยากกินได้หนึ่งอย่างตอนมันไปเล่น GGO อ่ะคนเขาใช้ปืนหมดมันเล่นดาบเดียว
โอเค
ดาบปัดกระสุน
อุ้ยเว้ยเกือบไปแล้ว
มันจะไปสู้กัน
โอเคโอ้เสียงดังเกินไป
กัน นะ คมแฝก
เอาเสียงนี้ดีกว่า
ปัดกระสุนนะ
โอเคฮะ เสียงพอจะเบาลงแล้ว โอเค
เข้าเลยเหรอ
เราก็จะต้อง
ว่า
ไปตัดไม้นะวันนี้
คอมเก่าคอมเก่าก็ตั้ง
ตัดไม้ตัดไม้
น่าจะคอยาก
ตัดไม้ตัดไม้แล้วก็ตัดไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อ
โอเคนะพอเราตัดแล้วนะเราก็จะต้องตัดอีกรอบหนึ่งนะ
ขนาดดูบอลให้
เดี๋ยวมันจะมืดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยัง
ดูบอลให้
ก็
ตัดไปเรื่อยๆฮะ
นี่ดูความผิวของฟองบิวดู
นะ ความสว่าง
เป็นตัวที่ดีมาก
เปิดตันเลยแล้วกันนะครับ
พริ้วใช่ไหม
อ๋อบ้านเราดูหรูหรานะ
หมายถึง ยาน
โอ้โห S
มันมาเคลียร์กันตำนานของยอยานมาเหรอ
พูดกันเบาๆหน่อยก็ได้นะครับ
ยอยานกันอยู่หรือเปล่า
ป๊อกป๊อกโอ้โห
คล้ายๆเป็นแบบเขาใจ
ยิ่งพูดมันยิ่งดัง
ลิวานอสกี้
<laughs> ยิ่งดังขึ้น
ตายกันตั้งมึงว่าไหม ยอยานถ้ามันเข้าก็ตั้งถ้ามันไม่เข้าก็ตัดขา
โอเคเรามาขุดหินกันก่อนดีกว่านะครับ
ฟองเรียบๆไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ฟาวด้วย
ชิบหายวายวอดกันละ
อยากรู้
วายวอดกันทั้งพิพิธภัณฑ์แล้วรอบนี้
ทำไม
โอเคเราก็จะขุดหินไปเรื่อยๆนะครับผมนี่กว่าเราเจอเหล็กนะพ่อแม่พี่น้องครับ ไปขุดไปเรื่อยๆนะ
มันแคสได้เหรอ
ถ้าเกิดยิงไม่คุ้มค่าปั่นฟรีคิกเข้าลูกเดียว
มันแคสได้สิ
แล้วมันแคสไหมล่ะ
ก็แคสอยู่นี่ไงเนี่ย หายช่างมัน ไอ้ นี่ต่อหินมากเลยมีปัญหาอะไร ขึ้นไปอย่างนี้แหละเรารวยหินนะ โว้ยตก รู้สึกแหลกขึ้นหรือแหลกลงนะ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันตัดไม้ต่อฮะ เราต้องมีไม้ไว้เยอะๆนะฮะ
ความพิวของยายาตูเร่
มึงจะ
ตูเร่ยิง
มึงเงียบเลยได้ไหม
โอ้
ตรงนี้เราต้องตัดไม้
ตูเร่
<laughs> ตรงนี้เราต้องตัดไม้ไปเยอะนะครับ เพื่อที่เราจะต้องถางป่าตรงแถวๆนี้ออกก็กลายเป็นของเรา
มีผมภาคบอลจริงเหรอพี่
ทำให้ป่าแบบหายเหรอ
โอ้ไปแล้วครับริวานอสกี้
ตัดต้นไม้ทำลายโลก
ริวานอสกี้ กลับหลังมา
ปวดหัวเลย
ให้ยายาตูเร่ยายาตูเร่ทำไงยายาตู
กูแนะนำ
ปวดหัวเลยบอกจริงนะเนี่ย
เร่
มึงไม่ควรมาแคสอยู่นี่เลยนะ
โอ้ เฮ้ยเรามีเหล็กอยู่นี่ว่าเอ้ยเรามีเหล็กอยู่เว้ย
ฮะ
นี่เรามีเหล็กอยู่เราต้องเอาเหล็กเข้ามาใส่ปุ๊บใส่ปั๊บไปใส่ไม้ทันทีเอ้ยใส่ถ่านได้เว้ยเอาดิ
เราสมัครไมค์ครับ เราสมัครไมค์ครับมาใหม่นี้เราจะ
มา ใส่ถ่านมาครับดาบเอาครับทำไมวะอ๋อครับมาเลยกูไม่มี
ก็เข้าสองจอ
เราไม่มีอยู่แล้วนะจ๊ะ
ไม่หรอกมั้งก็มึงก็ไปสมัครเข้าโรงเรียนก่อนแล้วไปหาของ
เจ้า เก็บ อะไรดีกระจกเข้าไปก่อน 2อันแล้วก็
โรงเรียนไหนนะ
มันมีสองโรงเรียนที่เข้าโรงเรียนมาร์ค
อันนี้ 7 อันนะกระจกแผ่นแล้วก็ เราก็คงจะต้องเก็บอันนี้ด้วย
ไม่ควรจะให้กูกี่การ์ด
นี่อีกแล้วก็ธนูแล้วก็แท่งไม้เยอะแยะนะครับเก็บไปนะโอเค
ใช่ไหม
ตรงนี้รอเหล็กมันได้สัก3อันนะครับแล้วเราก็จะเอาไปทำ ถังน้ำกันไปทำถังน้ำเนี่ย พอเราทำถังน้ำปุ๊บเราจะมีน้ำใช้ใช่ไหมครับพอ
ก็ไม่มีคนเล่นเลย
เราก็จะมีฟาร์มนะพอเรามีฟาร์มเนี่ยเราก็จะมีของกินพอเรามีของกินเนี่ยเราก็จะไม่ตายครับพอเราไม่ตายเนี่ยเราก็จะเลี้ยงสัตว์ได้ครับเพราะเรามีน้ำนะถือว่าเป็นชีวิตมากเลยนะครับไม่
ไปแล้วครับลีวานอสกี้ เข้าเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟาร์มสัตว์ไว้ตรงนี้ดีกว่าไหม แต่เราก็ต้องตัดตรงนี้ออกซึ่งเราก็ตัดออกไปเลยดีกว่า
เฮ้ยบิ๊ก
ครับผม
เมื่อไหร่ไอ้กายมันจะซื้อเกม Counter Strike Global Offensive Edition Reverse Master Extra คูณ2 Part of the World ให้เราอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคฮะเราก็จะทำฟาร์มสัตว์ตรงนี้นะครับ
อยากเล่นมากเลยนะเลย
เมื่อก่อนยังบอกว่ามันเกมกากอยู่เลย ซื้อ Gmod ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย กูไอ้นั่นเว้ยกูอยากได้มีด
อ๋อ
โคตรโหด
อ๋อแบบมีเป้าหมาย อะไรเงี้ย
กูเริ่มอยากจะเล่นเกม Counter Strike Global Offensive Edition Reverse Master Extra คูณ2 Parts of the World แล้ว
ช่วยย่อด้วย
CSGO ครับ
ดี ขอภาษาคน
เฮ้ย เราช่วยใช้แบบใหม่ <laughs> เดี๋ยว โอ้
ไหนบอกว่ามันจะเปลี่ยนเกม
เฮ้ย
โอเคฟาร์มสัตว์เราก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นฟาร์มสัตว์หรือเป็น ฟาร์มข้าวดีวะ
มันใส่มันนะ
เล็กแค่นี้เอาเป็นฟาร์มข้าวดีกว่านะ เฮ้ยเมื่อกี้เสียง spider ใช่ไหมโอ้ยจะมืดแล้วด้วย oh my god
อ๋อ
เฮ้ยแล้วก็ตัดคลิปอะนะ
โอ้ที่ตัวนี้ไม่ใช่กูก็เพราะว่ากูลืมบัวไอ้ห่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวนี้แบบโหด
เวรแล้ว เวรแล้วเวรแล้วอุ้ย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 มันมาแล้ว อะไรอะไรไม่ได้แดกไม่ได้แดกอุ้ยอุ้ยไม่ได้แดกหรอก ขอบอกโอ้ย อายได้มาแล้ว2 อัน เฮ้ย2 อันนี่ถ้าจำไม่ผิด เบ็ดตกปลา ได้มาแล้วอ้อย โอเค พอได้เบ็ดตกปลามานะครับ
ไหนมึงลองเปลี่ยนเกมดิมึงลองไปเข้าเกม
เราก็จะทำ โฮเนี่ยโฮแปลว่า
11 ล้าน
อะไรนะ
มูลค่าทีม17 ล้านดอลลาร์
เขาเรียกว่าอะไรวะ จอบนะจอบนะ the job นะครับ
เดี๋ยวยากตรงนี้ ตัวนี้ตัวเดียวเลย
โอเค
11 ล้าน
วางไปเลยโอ้โหเฟี้ยวเงาะกระเทาะแว่น เราจะทำทางเข้าจากข้างบนได้ด้วยปะ
มูลค่าทีมไม่มีแสดงนะคุณดูเนาะนะแบบเดือนละครั้งเราจะได้เงินตามจำนวนมูลค่าทีมอย่างเงี้ยคุณดูว่าแบบดูตาย
โอ้
อ๋อ
ตรงนั้น กู ดูดีสุดละ
มันแบบแต่ว่า ตัวนักเตะแพงขึ้นเด้งเนี่ย
ทำลงมาตรงนี้ได้เดี๋ยวเอ้ยนี่มันแกะเทา จีเด้
ตัวที่กูซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวที่กูบวก8
เดี๋ยว เรามีเหล็กใช่ไหม 2 อันพอดี
แต่ว่ามันคนละซีรีส์กัน เพราะว่าตัว ใช่ไหมอันนี้กูซื้อบวก2มา 400,000แต่นั้นมันตัวละ600,000เพราะว่า
โอเค เราทำไม่คิดอะไรเลยวะ
มันแบบมันไม่ใช่ตัว 600,000คือเป็นแบบนี้เว้ยมันจะแพง
ทำไมไม่ทำที่ขุดวะ แต่ก็ไม่พออยู่ดีอ่ะดังนั้นก็ทำอันนี้แหละดีละ
คือ ตัวนี้ประมาณ
ดีแล้วจริงเหรอจริงเหรอ
6 ล้านเลยเหรอมั้งแต่นี้ตัวนี้เลยโคตรแพง
เชี่ย เชี่ ย เยี่ยมโอ้ nice นะครับ
แต่ว่า ตัวธรรมดามันก็จะ 400,000ใช่ไหมบวก400,000
ได้มาทั้งหมดกัน3อันเลยอ่ะโอ้โห รู้สึกดูดีฮะดูดีดูดี
อันนี้บวก 2นะ แล้วถ้าเวล5
เราก็ต้องเอาไม้มา4อัน
โอ้ speed เพิ่ม 100โอ้ย
ใช่ไหม เพื่อที่จะทำ เอา เสียได้ไหมทำ
หนักหน่วงเลย
โอเคเนี่ยเราก็จะลงไปที่ฟาร์มได้เว้ย
โอ้ ย หนึ่งวิถึง
เอ็กซ์เล
เอาดิ
ไอ้ที่นี่มันกองหน้าวะ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยไม่นะ
เดี๋ยวเราสามารถทำอันนี้ได้ไง
ไม่สามารถตั้งเป็น
เนี่ย cobblestone well เนี่ย
เวล ได้นะเตะดี
wall นี่หว่าไม่ใช่ well
อ๋อ มันตัวนี้นี่
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น skeleton ใช่ป่ะ ชัดเลยขึ้นบ้านแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยแมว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 กลับกลับ เจ็บเจ็บ ว้าย มันยิงเข้ามาแล้ว นี่นะ อะไร อะไรเล่าฮะ ไม่เอาไม่เอาอย่ายิงอย่ายิง เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วอุ้ยไม่ได้ไม่ได้แรกไม่ได้แรก นอนแล้ว
เฮ้ย
monster
ตัวนี้
ต้องเนียแล้วมันอยู่เนี่ย
เนี่ย จะเวล5เว้ย
โอ้ นี่ตายตาย ไปแล้วนอนแล้วนอนแล้วอยู่ทำไมล่ะ โอ้ วันนี้พิเศษหน่อยนะก็จะ cast สัก2คืนเลยนะครับ ซะที่ไหนล่ะเอาล่ะก็ต้อง
สองคืนในเกมใช่ไหม
<laughs> ต้อง
โอ้ speed
cast สัก
9
ยังไม่ตายอีกเหรออ๋อแกะแกะแกะ
เวล6เวล7
เพราะเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับ
9 เวล
ตบนานยิบหายเลย
นักเลงทีมชาติหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นเวล20โว้ แล้ว5บวก10โคตรไว จะไวไปไหน
เราก็ต้องเอานี่ออกมานิดนึง
รีบวิ่งกลับบ้านแล้ว มาครับทีนี้
นี่ดึงมันออกมา เอาพลังทั้งหมดของมันออกมา พลังทั้งหมดของมันมีอยู่นิดเดียวอ๋อเอาเดินเองเดินเองเอาตีเองอีกต่างหากชิบกายละโอเค
รหัสรอรอ มันทำรถบัสด้วยเหรอ
เออ
ไม่ได้
เราก็จะต้องเพาะพันธุ์แกะนะครับ ในภายภาคหน้านะ
เขียนตัวคุมก็เสร็จละ เรียกตัวละคร
โอเค ตอนนี้ก็ตีหญ้าไปก่อนนะครับหาซีดนะ ซีดก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับผม
ร้านแบบ ครับ แล้วก็ต้องเป็นแบบนี้แหละไปแพ้ ไป ที่อย่างไร
ตัวอะไรเดินอะ
เอาไหมเดี๋ยวพี่ซื้อของให้เอาไหมเอาไหม
อยากได้ปีก
เอาคาตานะไหม
อยากได้ปีก
อยากได้ปีก เอาไม่เอาตัดหญ้า
โอเค ก็เสร็จไปอีกอย่างแล้ว ฟาร์ม สำหรับฟาร์มก็เสร็จแล้วนะ ไหนๆก็ผ่านมาถึงประมาณ8 โมงในเกมแล้วก็ แคสให้มันครบ2 คืนเลยครับ ใช่ทุกเวลาเนี่ยไม่เสียเปล่าจริงๆนะครับ เก็บของไปอะอันที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ
ไปหาทำอะไรรอตรงนี้ได้
เก็บไปนะอย่างหินเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะ
มึงปล่อย เฮ้ยเราต้องเก็บนี่ก่อน
ถังน้ำก็เก็บนะเพราะมันสำคัญนะครับก็ต้องเก็บไว้นะครับ สุดก็เก็บของที่กล่องไม่ค่อยได้ใช้ในตอนนี้แหละ อย่างดินเนี่ยโอเค แล้วก็เอาโฮออกมานะเพื่อเราโฮออกมาเนี่ย เราจะมา ทำฟาร์มกันนะครับ Harvest Moon เนี่ยรู้จักปะ
ว่าเดียวคนไหนคนเริ่ม
รู้จักใช่ไหม
บางทีชื่อเว้นวรรคมันอาจจะไม่ดังสมัครได้แต่ว่าเขากดไม่ได้
ท่านผู้ชมบอก Harvest Moon คืออะไรวะ Harvest Moon นี่เกมเก่ามาก
ชัดเลยไปสมัครใหม่ไป
บอกตรง เนี่ยโอ้โห
ชื่อเกมชื่อสั้นๆด้วย
สุดยอด เดี๋ยวนะเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
กูไม่ชอบสั้น
แกพูดว่าอะไรนะ
กูไม่ชอบสั้น
กูไม่ชอบ
ใครจะไปชอบแล้ว
ก็เป็นกลุ่มคนที่แบบ
ปีศาจ
โรคจิตมั้ง
ปีศาจ โอเค
ก็คงจะเป็นพวกประเภทเหมือนกัน
มึงว่าคุ้มไหม กับสิ่งที่มึงได้ไป กับยู
กระดูกเนี่ย เราเอามาทำเป็นโบนมิลดีกว่าหรอก
เดี๋ยวกูจะเก็บได้
ไม่มีหมาหรอก
มึงว่านานแค่ไหน
ไม่มีหมาหรอกนอกจาก2ตัวที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้
นานเท่าไร
เป็นชื่อย่อคาดอนเนี่ย
อ๋ออ๋อ
KD
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ครับ ครับผม
โอ้โหเฮ้ย creeper creeper อุ้ยอุ้ยโอ้โหกูหัวใจแทบวาย
พี่ก็มีแก๊ก
อย่า creeper อย่าเหยียบโอ้โหทุ่งสาลีกู
คาดอส
เนี่ยไม่ใช่
ชื่อจะเป็นก็ได้ แต่ว่ายังมีอาจจะไม่ได้แล้วแต่ที่เรา
เยี่ยม
ถ้ามันฟุกเราอาจจะฟุกได้ก็ได้
โอ้ อันตรายชิบหายเลยตรงนี้ไม่ได้ละเปลี่ยนเลย โอ้โห ยอดจริงๆอะท่านผู้ชมอะ ไอ้ creeper ร้ายกาจนะ
มันเน็ตมันจะหลุดบางช่วง
เอาโตเลยอันนี้ creeper มาเหยียบทุ่งข้าวสาลีแล้วข้าวสาลีโตเลย มันเป็นไปได้จึงได เอาละวางเอาไม่ครบเว้ย ไม่เป็นไร
เกลียดแม่งเลยเชื่อแล้ว
เราอย่าเพิ่งทำขนมปังฮะ เรามีสิ่งที่ควรทำมากกว่าขนมปังอีกฮะก็คือฟาร์มสัตว์นะครับ เราจะทำฟาร์มแกะกันเย้
ต้องสมัครยังไงสมัครข้างในนี่เหรอ
ไม่ต้องมึง login ข้างนอกแล้วเดินเล่นเลยกด E
โอเคครับได้2อันพอดีจริงๆด้วย ทำฟาร์มสัตว์แล้วเดี๋ยวก็คงจะจบคลิปเลยนะจ๊ะ
ไปหาคนนี้ ขวา
ฟาร์มสัตว์
เห็นไหมนี่ไว้
ผมกะว่า
เข้าใช่ไหมแต่มึงดูเนี่ย
อยู่โรงเรียนก็ใส่ป้ายใช่ไหม
เออใส่ป้ายไป แล้วก็คลิกใส่โก วางกรอบเสร็จแล้วเข้าเลย
เล่นอะไรกันอะ
ไมครับแบงคอก
Minecraft Bangkok ครับในคอมเท่านั้นนะอันนั้น
แล้วกด E
PC only นะครับ
แล้วก็ไปรับ quest ก่อนถ้ามึงอยากได้ของอ่ะ เฮ้ย
เหมือนบังคับกันเลยเนาะถ้าอยากได้ของ
นี่เตอร์
เหมือนบังคับกันเลยเนาะถ้าอยากได้ของต้องไปรับ quest ก่อน
อยู่ตรงนู้นคนเยอะๆเห็นไหม ตรงเนี่ย คลิกใส่
โอเค
ไปเลย
ตรงนี้ก็ทำเป็นประตู B ใช่ไหม
ไปเลย
แกะน้อย
เออ มา
แกะน้อยแกะน้อยแกะน้อยสีเทา
ตามหา
พี่กิฟ
พี่เกาะ
เดี๋ยวเราจะได้เจอกัน
ไหน
อยู่ตั้งไกลไกลเลยไม่ใช่ไกลตั้งไกล
โอเค
ก่อนนั่นแหละ
ต่อไปเราก็จะเอ้ยเรามีซีดอันนึงเหรอ
โอ้มึงแบบว่า
เนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้
ช่ำชองใช่ไหมตั้ง
ลงไปเลยตรงเนี้ยลงไปเลย
เฮ้ย
ขึ้นเลยเหรอ
ไม่
เหมือนได้มาแล้วก็ต้องเสียไป ชีวิต
ขึ้นตรงไป
โอ้ my god ไม่เป็นไร
อีก
ไม่เป็นไรช่างมัน นะครับ
มอไซค์
3 4 4
หาไม่ได้มีกุญแจ
4 4แล้ว
เฮ้ยมีแบบมอไซค์เท่ๆไหมบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ย
ทำมา 4 ได้4 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1 2ปึ๊บปึ๊บ
นี่มันของที่กูทิ้งไว้
มีนะมอไซค์อ่ะในแบงคอกอ่ะ
มึงเก็บเลยเหรอ
เออ
อันนี้ที่กูทิ้งไว้เนี่ยข้างหน้าจะมี
เอาละ เวลาวางเยี่ยม
ทิ้งเฉยๆอะ รวยเกิน
จริงเลยกูแดกใช่ไหม
ใช่รวยเกิน
แกะไปไหนแล้วมานี่
อะไรไม่ได้
แกะจ๋า
ไม่พูดกันนะ
แกะจ๋าเราอยากให้นายขึ้นมา
ไม่ได้
พูดยังไง
มึงก็พิมพ์เนี่ยเดี๋ยว
นะ
ปิดแล้วไปเรื่อยๆมันจะมีบอลลูนขึ้นบนหัวหรอก
พิมพ์กับพูดมันแตกต่างกันนะเว้ย พิมพ์กับพูดมันแตกต่างกันนะเว้ย
เดินลุก
ครับ
อันนี้มันนี่แก
ครับสวัสดีครับ เตอร์
Enter แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ มันจะเป็นบอลลูนลงมาหรอก
อันนี้ มันนี้
ชนะ
ภาษาไทยก็ได้จะเป็นไรไป
มันนี่
สวัสดี
แล้วมันก็ มึงไม่เห็นหรอกมึงต้องไปให้เขาดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอะไรไม่มี
มันเข้ามาแล้วชินะ
มีใครอยู่ไหมตรงไปใช่ไหม
เข้ามาแล้วชินะ
ไปตรงโม่ตรงกลาง
ออกไปไม่ได้ดอก
ตรงต้นไม้เยอะตรงไปเลยเลี้ยวซ้ายไป
เด็กเงือ yes
เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
ได้เวลาไปนอนละ
หลังนะ
ว่าหา
part นี้ยาวเว้ย
ตรงไปเลยเนี่ย
ก็นะถ้าชอบก็อย่าลืมกด
วิ่งไปเลยมึงไม่ต้องไปตกอะไร
สวัสดีครับ
subscribe like and share นะครับ
มีใครอยู่ผมไหม
คลิปใหม่นะติดตามได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับผม
อ้าวนี่มันหัว
พิมพ์ไม่ได้
ก็วันนี้นะ
ทำไมอ่ะ
พิมพ์เอา
ผมเคนคุงจาก KSGTV นะไปฮะบายครับผมบาย
บอลลูนบนหัวหรอก ตรงไปเลยไม่ต้องไปตรงมาที่นี่โคตรโหดมึงเวลเลย